สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำบุญไหว้พระเนื่องในวันลอยกระทง ตามมาเลยค่ะ
เดิน
ได้นะ เอวังมุตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสุภามังคละอันประเสริฐลำเลิศแห่งวันในยามทั้งหลายมวลบัดนี้หมายมีพระธรรมบุตรสถานนายกิตติ กิตโกยสวัตโกภละวัตโกวนะวัตโกสุขวัตโกหตุสัพพทาทุกขโลกกัปยาเวลาโสกาสันตุสุภัตวาอเนกาอันตรายาปิ วินาสันตุจเตสสาสยสิทธิธนังลาภังโสติปกัญญังสุขัง พลังสิริอายุจวันโนจภกังวุติจยสวาสตวัสสาจะอายุจะสิวสิทธิภวันตุเตสปีติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังมุตาปัจจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังพลัง ได้ละละได้ละละ ครับ
นี่แล้วก็ไปทำบุญไหว้พระกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปไปทำกระทงไปลอยตอนเย็นกันดีกว่าค่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำเอ่อคลองเต็มสองตลิ่ง ประเพณีเก่าโบราณช่วยกันสืบสานอย่าทิ้ง วัฒนธรรมงามยิ่ง ประเพณีลอยกระทง ชมงานประกวดสาวสวยพริ้งพราวผิวขาวดังหงส์ไทยลาวจีนแขกมากมายกองเชียร์หญิงชายรำกง รอรุ่นนางงามกระทง แต่งชุดไทยสวยงามตา ขอให้เจอคนจริงใจ ในคืนวันลอยกระทง มาเรามาช่วยกันรำวงมาลอยกระทงเพื่อขอขมา จุดธูปบอกแม่คงคาที่ผ่านมาลูกขออภัย จันเพ็ญเริ่มสาดแสงท้องฟ้าแดงเผาเทียนเล่นไฟ ประนมมืออธิษฐานลูกขอบนบานเอาไว้ ขอให้เจอคนจริงใจ ในคืนวันลอยกระทง วันเพ็ญเดือน12น้ำเอ่อคลองเต็มฟองตลิ่ง ประเพณีเก่าโบราณช่วยกันสืบสานอย่าทิ้ง
สวัสดีค่ะ ในวันลอยกระทงเป็นประเพณีหนึ่งของชาวไทย ตรงกับวันที่ 15 ค่ำเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติของไทย ประเพณีนี้กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาพระแม่คงคา บางหลักฐานเชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทที่ริมฝั่งแม่น้ำนันทามหานที และบางหลักฐานเชื่อว่าเป็นการบูชาพระอุปคุต อรหันต์ หรือพระมหาสาวก
แต่งชุดไทยสวยงามตา มาเรามาช่วยกันรำวงมาลอยกระทง